ไพ่ยมทูตบทที่ 66 บุคคลที่ลึกลับ เต็งเฮียงตบจุดสำคัญในตัวแต้เสปักหลายแห่งลงยาป้อนให้อีกเม็ดหนึ่งแล้วเก่งกำลังทั้งมวลไว้ที่สองฝ่ามือมือขวาทาบอยู่บนจุดขีไหมือซ้ายทาบอยู่ที่ชีพจรตกแม้ของแต้ใส่ปัก ขณะเต็งเฮียงใช้ถ่ายทอดกำลังภายในไปรักษาให้แต้ใส่ปักนั้น ทันใดเสียงฝีเท้าแว่วมาที่ปากถ้ำเต็งเฮียงใจหายวาบ หากไม่รีบช่วยแต้ใส่ปักทันทีมาเกิดเรื่องผิดคาดหมายขึ้นขัดขวางนับว่าชีวิตแต้ใส่ปักต้องยากจะรักษาได้อีกแล้ว ดังนั้นเมื่อมีเสียงฝีเท้าแว่วมานางไหนเลยไม่มาเกิดความตื่นเต้นช้อนตามองไปเห็นเงาร่างสายหนึ่งได้มาปรากฏที่ปากถ้ำเต็งเฮียงจึงตวาด ผู้ใดฝ่ายตรงข้ามยังคงไม่ส่งเสียง แต่เดินเข้าไปในถ้ำอีกเต็งเฮียงตวาดอีกครั้ง ผู้ใดกันหากไม่เอ่ยปากระวังข้าพเจ้าจะลงมือแล้ว ในเสียงตวาดเงาร่างผู้นั้นได้มาถึงระยะประมาณ10 วาจึงส่งเสียงกล่าวว่า โกเนะยายต้องกระวนกระวาย เต็งเฮียงกวาดตาดูเห็นผู้มาสมอาภรณ์เขียวมีผ้าคลุมหน้าจากเสียงฝีเท้ามาคำนวณพลังฝีมือผู้นี้ต้องสูงส่งยิ่ง ท่านเป็นผู้ใดกันแน่ประกายตาแวววาวหลังผ้าคลุมหน้าของคนชุดเขียวจับมองแต้ใส่ปักแน่วนิ่งพางถาม ท่านผู้นี้คือแต้ใส่ปัก เต็งเฮียงใจหายวาบแต่ยังคงรับคำใช่ มันขายบาดเจ็บสาหัสถูกฝีมืออำมหิตผู้อื่นทำร้าย ใช่มิทราบท่านเป็นยอดคนใด ข้าพเจ้ามีเรื่องต้องการสนทนากับมัน เต็งเฮียงสันนิษฐานจากถ้อยคำฝ่ายตรงข้ามขายไม่ใช่มาด้วยอกุศลจิตหมายคิดร้ายจึงกล่าวตอบไป หากไม่รีบลงมือช่วยโดยด่วนแต้เสปักอาจจะตายในบัดดลก็ได้ โกเนี้ยพอจะให้ข้าพเจ้าตรวจดูหรือไม่ เต็งเฮียงใจหายวาบอีคราก่อนทราบเจตนาการมาของฝ่ายตรงข้าม หากแม้นมันพันใช้ฝีมืออำมหิตประทุษร้ายแต้เสปักใหญ่ไม่ใช่ต้องตายทันทีนางคุ้นคิดแล้วจึงปฏิเสธ ไม่ต้องหรือโกนี้กังวลข้าพเจ้าจะพันใช้ฝีมืออำมหิต ประการนี้ข้าพเจ้าไม่อาจไม่ป้องกันได้ โกเนียกังวลถูกต้องแต่ข้าพเจ้าขอใช้เกียรติเป็นประกันและไม่ฝ่าฝืนประเพณีบุริมป่านนั้นโดยลงมือใส่คนที่บาดเจ็บสาหัสแล้ว เต็งเฮียงคุ้นคิดชั่วครู่จึงถาม ท่านต้องการตรวจดูอะไร ดูว่ามันบาดเจ็บที่ใดพอมีทางช่วยเหลือหรือไม่ เต็งเฮียงลุกขึ้นช้าๆเคลื่อนเท้าออกไปก้าวหนึ่งแล้วกล่าว อย่างนั้นท่านมาตรวจดูคนชุดเขียวคลุมหน้าเดินไปที่ข้างกายแต้เซปักลูบตามจุดเส้นชีพจรทั่วร่างแล้วร้องโพ่งด้วยความตระหนกแย่แน่ แย่ในที่ใดพลังภายในของมันทะลักออกตามจุดเส้นชีพจรต่างๆไม่ถึงอีกครึ่งชั่วยามจุดเส้นทั้งหลายจะแข็งตัวตายไปเต็งเฮียงตระหนกยิ่งฝ่ายตรงข้ามจะมีพลังฝีมือเลอเลิศจนตรวจอาการที่ดังตาเห็นไม่ผิดกับที่นางตรวจมาเลย ดังนั้นบังเกิดความเลื่อมใสนับถือจนถามไป ท่านสามารถช่วยได้ คนชุดเขียวคลุมหน้าตอบ วิธีช่วยนั้นพอมีอยู่หากสามารถใช้พลังภายในทะลวงจุดชีพจรที่มีกำลังภายในกระจัดกระจายให้คืนกลับเข้าไปในชีพจร7ดาวแต่พลังภายในที่กระจายอยู่ตามเส้นเลือดจะต้องไปข้างอยู่ที่มือข้างหนึ่งเท้าข้างหนึ่งหรือตาข้างหนึ่งบันดาลให้ที่แห่งนั้นกลายเป็นพิการไม่เช่นนั้นไม่มีหวังรอดได้ ข้าพเจ้าไม่มีพลังฝีมือเพียงพอรักษาจบคำทรงกายขึ้นยืนอีกครั้งคนชุดเขียวคลุมหน้าผู้นี้นับว่ามีพลังฝีมือน่าตระหนกยิ่งที่มันบ่งบอกตรงกับเต็งเฮียงไม่ผิดเพี้ยนเต็งเฮียงก็ต้องขมวดคิ้วคุ้นคิดแต่นึกไม่ออกมันเป็นผู้ใดจึงกล่าวว่า อย่างนั้นให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ช่วยเถิด คนชุดเขียวคลุมหน้าขายตระหนกยิ่งร้องโพ่งขึ้นโกเนี้ยสามารถช่วยได้ ถูกแล้วคนชุดเขียวคลุมหน้าขายนึกไม่ถึงเต็งเฮียงที่เป็นโรนีเยาว์วัยจะมีความสามารถสูงส่งป่านนี้อาศัยมันที่มีพลังการฝึกปือร่วม100 ปียังไม่กล้าลงมือแต่ฝ่ายตรงข้ามจะมีความสามารถจนเลอเลิศปานปาฏิหาริย์จริงหรือใด คุ้นคิดแล้วจึงพวิสะกล่าว หวังให้โกเนียสามารถช่วยมันได้จริงๆ ขณะเวลานั้นมีเสียงตวาดแว่วมาจากที่ห่างไกลคำนวณดูใครยังไกลอีกหลายดีเต็งเฮียงหันกล่าวกับคนคุมหน้า ท่านเป็นสหายของแต้เซปัก ไม่ใช่สหายแต่นับเป็นสหายก็ได้หรือโกเนียต้องการให้ข้าพเจ้าคุ้มกันที่ปากถ้ำเพื่อคอยระวังยามโกเนียใช้กำลังภายในแล้วเกิดเรื่องสุวิสัยขึ้นก่อกวน ใช่แล้วเยี่ยงนี้ประเสริฐตอนนั้นเต็งเฮียงได้เก่งกำลังใส่สองฝ่ามือถ้าเป็นประจุดขีไหกับชีพจรตกแม็กของแต้ใส่ปักแผ่กำลังออกไปทีละน้อยคนชุดเขียวคุมหน้าเหลือบมองเต็งเฮียงแวบหนึ่งถอนแจเบาขายดังสะทกสะท้อนที่คนรุ่นใหม่ได้กำเนิดขึ้นแทนรุ่นเก่า และแล้วเดินออกไปที่ปากถ้ำเสียงตวาดดังแว่วมาอีกครั้งคนชุดเขียวคลุมหน้าพุ่งปราดไปปากถ้ำกวาดตามองดูและเห็นดาวนีอาภรณ์เหลืองนางหนึ่งกำลังวิ่งโซเซเข้ามาในทิศทางนี้นางขายบาดเจ็บสาหัสยิ่งด้านหลังของนางเป็นชายชราผอมสูงหน้าทุเรศอัปลักษณ์อย่างยิ่งพาบริวารอีกหลายคนไล่ตามนางเข้ามาพร้อมกับตวาดนางแพทยาจะหนีไปที่ใดอีกเสียงดังเงาร่างพุ่งวาบเข้าใส่ดาวนีอาภรณ์เหลืองดังสายฟ้า คนชุดเขียวขุมหน้าเมื่อเห็นรีบพุ่งปาดเข้าไปหาดาวนีอาภรณ์เหลืองบ้าง การโถมในครานี้นับว่าเร็วจนผู้คนต้องตระหนกยิ่งดาวนีอาภรณ์เหลืองอาเจียนโลหิตออกมาโอกใหญ่ร่างอ่อนแอนล้มคว่ำไปทันที พริบตาที่โตประหลาดหน้าทุเรศอัปลักษณ์จะไล่ถึงคนชุดเขียวข่มหน้ารีบคว้าร่างดาวนีอาภรณ์เหลืองขึ้นตอนนั้นโตประหลาดหน้าอัปลักษณ์จึงได้พาบริวารไล่ตามมาถึงโตประหลาดหน้าอัปลักษณ์เมื่อเห็นดาวนีอาภรณ์เหลืองถูกคนชุดเขียวข่มหน้าหิ้วไว้ในมือต้องตวาดสุดเสียง สหายเป็นยอดคนที่ทางใด ไม่กล้า โปรดปล่อยคนลงหากไม่ปล่อยสหายยายต้องเกี่ยวข้องเรื่องไร้สาระรายนี้ ห้าท่านมารังแกดาวนีเยาว์วัยเพียงหนึ่งเดียวไม่ทราบเป็นเรื่องราวใดกันแน่ นี่เป็นเรื่องภายในของสำนักเราท่านไม่อาจเกี่ยวข้องได้ ชีวิตนี้ของข้าพเจ้ามีสันดานต่ำทรามคือชมชอบเกี่ยวข้องเรื่องไร้สาระเป็นที่สุดชายชราหน้าอัปลักษณ์คำรามเสียงก้อง ท่านไม่ยอมปล่อยคนจริงๆ ขอเพียงท่านบ่งบอกมีเหตุผลไม่แน่ว่าจะยอมปล่อยคนคืนให้หาที่ตาย ชายชราอัปลักษณ์ตวาดและพุ่งปราดเข้ามาสะบัดมือขวาฟาดใส่โซคนชุดเขียวคลุมหน้าด้วยกระบวนท่าที่กระเกรี้ยวดุดันอย่างยิ่ง คนชุดเขียวคลุมหน้าถีบเท้าดีกายปราดออกไปการจู่โจมของตัวประหลาดหน้าอัปลักษณ์จึงผิดเป้าโดยหวุดหวิดตัวประหลาดหน้าอัปลักษณ์งุนงงทันทีขายดังนึกไม่ถึงในโลกยังมีคนมีพลังฝีมือสูงส่งปานนี้จึงงุนงงชั่ววูบแล้วร้อง พลังฝีมือของท่านเหนือกว่าที่ข้าพเจ้าคาดหมายมากในความคิดคำนวณโบดิมยังมีบุคคลเช่นท่าน ข้าพเจ้าความจริงมิใช่ชนชาวโบริม มิว่าท่านเป็นผู้ใดข้าพเจ้าต้องให้ท่านมอบคนมาให้ได้ ดาวนี้อาภรณ์เหลืองส่งเสียงอ่อนล้า อย่า มอบข้าพเจ้าแก่พวกมัน วาจานางไม่คันขาดคำโตประดาษหน้าอัปรักษ์ตวาสุดเสียงนางแพทยาหากเราหวยเงี่ยมล้อพญายมโลหิตปล่อยเจ้ารอดชีวิตไปได้เราจะไม่ยอมเป็นผู้คนเสียงตวาดดังพร้อมกับสะบัดฝ่ามือฟาดออกมาฉาดหนึ่งคนที่เขียวคุมหน้าตวาดขึ้นบ้าง ช้าไว้ หวยเงี่ยมหลอถูกตวาดจนต้องล้างมือถอยกลับไปย้อนถามว่า มีลมใดที่ผายด่วนคนชุดเขียวคุมหน้าถามเสียงกระด้าง ท่านเป็นศิษย์ผู้ใด ท่านได้มีศักดิ์ศรีถาม ดาวนี้อาพอเหลืองพันลองขึ้น บริวารกิมสีเหมิงว่ากอะไรคนคุมหน้าชุดเขียวโพ่งด้วยความตระหนกแล้วถามเสียงสถาน ท่านทั้งห้าเป็นบริวารกิมสีเหมิง ใช่ท่านมอบคนหรือไม่ ไม่มอบให้ชายชราทุเรศอัปรักษ์ที่มีฉายาหวยเงี่ยมล้อตวาดกองพุ่งกายปราดเข้าจู่โจมอีกครากระหน่ำสามฝ่ามืออย่างดุร้ายคนคุมหน้าตวาดสวนคำหาที่ตายพริบตาที่หวยเงี่ยมล้อโถมเข้าจู่โจมคนชุดเขียวคุมหน้าพันตีโต้ออกไปก่อนด้วยความรวดเร็วจนน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก เงาร่างวูบไปปรากฏหวยเงี่ยมล้อโถกฟาดใส่จนถาถอย10 กว่าก้าวจึงตั้งหลักได้คนชุดเขียวคุมหน้าตวาดอีคราโถมก็ใส่บ้างแล้ว คนคุมหน้าพันใช้ไม้ตายอำมหิตกระหน่ำติดต่อตามกัน3กระบวนท่าทันใดขณะที่คนชุดเขียวคุมหน้าลงมือจู่โจมบริวารกิมสีเมืองอีก4คนพากันพุ่งเข้ากุ้มลุมดังนัดกันไว้พริบตานั้น เงาร่างจึงพุกพ่านสับสนเสียงตวาดให้เข่นฆ่าดังสนั่นหวั่นไหวเสียงแผดร้องโหยหวนชวนสยองดังขึ้นมาในบัดดล ในประกายโลหิตที่สาดกระจายมี2คนถูกฟาดตายไปแล้วการต่อสู้ที่เนืองนองด้วยโลหิตดำเนินไปอย่างอำมหิตโหดเหี้ยมคนชุดเขียวคุมหน้าโจโจมตามติด4กระบวนท่าบริวารอีก2คนของกิมสีมึงจึงถูกสังหารไปอย่างง่ายดายบัดนี้เหลือหวยเงี่ยมหลอเพียงคนเดียวเท่านั้น หวยเงี่ยมหลอหวาดหวั่นจนขวัญเสียพอได้ยินคนชุดเขียวคุมหน้าตวาด บัดนี้ควรถึงคราท่านเสียชีวิตบ้างแล้วหวยเงี่ยมหลอถอยไปตามสัญชาตญาณก้าวใหญ่แต่คนชุดเขียวคุมหน้าเสือกกายตามติดไปสะบัดฝ่ามือจู่โจมโดยอานุภาพอันหนักหน่วงกระบวนท่าที่เลิศพิสดารแฝงความพลิกแพลงแปรเปลี่ยนลึกล้ำหวยเงี่ยมหลอพันเหวเงาคนวูบมาฝ่ามือที่จู่โจมทั้ง3ทิศทางได้ประดังถึงใบหน้ามันแล้วหวยเงี่ยมหลอกระแทกมือขวาออกปัดป้องถีบเท้าพุ่งขึ้นสู่อากาศโลดริ้วไปทางเดิมดังเหินบิน การพันหลบหน้าหนีครานี้ไปได้ผิดคาดหมายของคนที่เขียวคุมหน้ายิ่งนักหวยเงี่ยมล้อเข้าใจกระจ่างหากมันไม่หนีตอนนี้อาจเสียชีวิตกับมือคนชุดเขียวคุมหน้าที่ลึกลับก็ได้ คนชุดเขียวคุมหน้าพอรู้ตัวปรากฏหวยเงี่ยมล้อได้หนีไปไกลหลายสิบวาแล้ว คนชุดเขียวคุมหน้าหัวเราะแค่นแค่นรีบหันกายปราดเข้าไปในถ้ำแต่ทันใดต้องร้องคำแย่แน่ในใจแล้วชะงักเท้าไว้ทันทีเมื่อเห็นฝ่ายตรงข้ามเป็นบริวารกิมสีเหมิงหากไปนำคนมาแก้มือจะทำอย่างไร ท่านมีความเห็นก่อนหน้าแต้เสปักจะทุเลาเป็นปกติ มาหาเรื่องไร้สาระเยี่ยงนี้ นับว่าโง่เขลาเป็นอย่างยิ่ง ตอนนั้นได้เดินเข้าไปในถ้ำกวาตามองดู และเห็นแต้เสปักยังคงนอนแน่นิ่งในที่เดิม ส่วนเต็งเฮียงนางหอบหายใจด้วยสีหน้าเผือดขาว แสดงว่าทุ่มเทกำลังภายในไปมากหลาย คนชุดเขียวคลุมหน้า พอก้าวเข้าถ้ำเต็งเฮียงรีบลืมตามอง ยามเห็นในมือคนชุดเขียวคลุมหน้า ยังมีดาวนีอาภรณ์เหลืองอีกผู้หนึ่งต้องตระหนกไม่น้อย คนชุดเขียวคลุมหน้าโพงถามด้วยความสงสัย โกนี้รู้จักโกเนี้ยอาภรณ์เหลืองนางนี้ สีหน้าเต็งเฮียงเหี่ยมอำมหิตทันทีพันผุดลุกขึ้นตวาด ท่านรู้จักนางเป็นใครหรือไม่ ไม่รู้จัก นางก็คือกองเง็กเตียง หากไม่ใช่นาง แต้เสปักต้องไม่เป็นสภาพเช่นนี้ ข้าพเจ้าต้องการฆ่านาง สีหน้าของนางครานี้เหี้ยมอำมหิต จนผู้คนต้องหวาดหวั่น คนชุดเขียวคลุมหน้า สิวกายเฮือกหนึ่งแล้วกล่าว ช้าไว้ เต็งเฮียงชะงักเท้า คนชุดเขียวคลุมหน้าจึงถาม ท่านว่านางไปชนวนให้แต้เสปักต้นบาดเจ็บสาหัส ใช่แล้ว ด้วยสาเหตุใด ฆ่านางแล้วข้าพเจ้าบอกกับท่าน ไม่ว่านางจะเป็นผู้ประทุษร้ายแต้เสปักหรือไม่ กฎของโบริมมิอาจไม่เคารพได้ การลงมือฆ่าคนที่บาดเจ็บสาหัสเป็นเรื่องอัปยศที่ชนชาวโบริมไม่พึงกระทำช่วยนางฟื้นขึ้นแล้ว ให้นางบอกเหตุผลมา ค่อยฆ่าไปก็ไม่สาย ก็ได้ ท่านช่วยนางให้ได้สติก่อน นางไฉนอยู่ในมือท่าน โทคนไล่สังหาร ผู้ใดบริวารกิมสีเหมิง นางก็เป็นคนของกิมสีเหมิง เป็นคำบอกที่สร้างความตระหนกแก่คนชุดเขียวคลุมหน้า จนโพ่งขึ้น นางก็เป็นคนของกิมสีเหมิง นี่กลับเป็นเรื่องผิดคาดหมายของข้าพเจ้ายิ่ง แต่ทว่าเท่าที่นางถูกคนสำนักเดียวกันไล่สังหาร ไม่แน่ว่าจะมีเลสไนอื่นก็เป็นได้